สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มีโอกาสมาทำบุญรวมญาติทำบุญหาพี่หาน้องหาญาติผู้ล่วงลับนะครับผมเพราะว่า มีคุณอา เป็น น้องพ่อนี่แหละครับไป มีแฟนอยู่ต่างประเทศอยู่สหรัฐและเพิ่น กลับมาบ้านเพิ่นมาบวชที่ เลยคืออยากทำบุญพี่น้องก็เลยมาทำบุญวัดโพไซบ้านสะพังนะครับผม เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้อง วัดโพชัยบ้านสะพังนะครับผม หลวงปู่กลมอภิลาโส ซึ่งเป็นเครือญาติกันนี่แหละพี่น้องแต่ นามสกุลเดียวกันแต่เพิ่น เป็นพระเกจิเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนี้นะครับผม เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับผมตอนนี้เพิ่น97อายุเพิ่น97 ปี พรรษาจะเข้าได้บ่พรรษานี่ 50-60 ประมาณนี้แหละพี่น้องจำบ่ได้ ก็เลยสิพาพี่น้องเข้ามา เบิ่งวัดบรรยากาศในวัดเพิ่นนะครับพี่น้อง มีพระธาตุนะครับพี่น้อง มีพระธาตุน้ำบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะอยู่วัดนี้พี่น้อง มีพระธาตุนะครับผม นี่โบสถ์ บรรยากาศในวัดนะครับพี่น้อง นะพี่น้องหลวงปู่กำลังสิลงศาลา
ยกสูงๆเด้อเตะก้อนหินนะ
อย่างลัดตัวเนาะ ลัดทั้งหน้า นะหลวงปู่กำลังเดินมาพี่น้อง อายุ97 ปีนะครับผมยังแข็งแรงเดินได้สะดวก
แดดครับเนาะฮ้อนใช่ปะ
บ่ว่า ฮ้อนคืออย่างนี้
นี่ โอ้ยนั่นก็ ขา บ้าเอ้ย แขนเอาลงแขนนะไปเฮ็ดแดงๆซะแขนลงเอาลงโลด แขนเอาลงโลดอย่าไปซี่แดงๆซั่นเออ ละ
นะครับพี่น้อง ตอนนี้ที่เข้ามาตรงลานธรรมนะครับพี่น้อง ลานธรรมของวัดโพชัยนะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายพี่น้องเอ้ย วัดนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก นะพี่น้อง เนี่ยฝั่งนี้สิเป็นสีขาวพี่น้องฝั่งนี้จะเป็นสีขาวนะครับผม เนี่ย พระเจ้าใหญ่ในวัดพี่น้อง นี่ฝั่งนี้จะเป็นสีทองนะครับผม นะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง หลวงพ่อตะเคียนทองนะครับพี่น้อง หลวงพ่อตะเคียนทองนะครับผมอยู่ในศาลา นี่อีกองค์หนึ่ง อยู่คู่กับพระธาตุพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง หลวงพ่อตะเคียนทองตะเคียนทั้งต้นนะพี่น้อง ตะเคียนทั้งต้นเลยนะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับพี่น้องศักดิ์สิทธิ์มาก เพิ่นที่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับผมเมตตาทำมาค้าขายนะครับผม นะครับพี่น้อง เนี่ยโคมไฟอันนี้ ก็ผมบริจาคอีกนะครับผมพี่น้อง ต้นโพต้นนี้พี่น้อง ตั้งแต่ผมเกิดมา อายุ 64 ปี เนี่ยก็เห็นอยู่ซ้ำนี้พี่น้อง ต้นโพต้นนี้ เกิดมาเห็นอย่างที่ถามคนอายุ100 ปีเพิ่นก็ว่าเห็นอยู่ซ้ำนี้นะครับต้นโพอยู่วัดนี้สิมีต้นโพอยู่2ต้นพี่น้อง มีต้นโพ2ต้น ต้นนี้ต้นหนึ่งแล้วก็อันนี้อาสมฤาษีนะครับพี่น้อง นี่อาสมฤาษีนะครับ
นั่นเดี๋ยวมีอยู่ ไฟกวด ขึ้นมาโลดขึ้นมาเลย
หลวงปู่ใหญ่ก็นั่งอยู่นี่พี่น้อง
ถูกที่ทางเจ้าเนี่ยข้างหลัง ไอ้พวกมาถูกให้แล้วเนี่ย ดอกสาม
อีก3 ปีก็100แล้วครับผม ยังแข็งแรงอยู่
เอาไหว้พระรับศีลค่ะ ผู้เขียนก็เขียนไปผู้แต่งก็แต่งไปไม่ได้ยากหรอก เอากราบ
คนที่เป็นแม่ชีนะครับพี่น้อง คนที่เป็นบวชชีนั่นแหละคือ มาจาก สหรัฐอเมริกาเพิ่นไปแต่งงานอยู่พุ่นหลายปีนะครับจนเฒ่าจนแก่ จนได้ลูกไผ่ลูกเขยเต็ม ให้มาบวชที่เสร็จแล้วพอ หาเลาะทำบุญเสร็จแล้วสิ สึกแล้วจังสิกลับพี่น้อง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย พุทธัสสะนะโม โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต พุทธัสสะเหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมานันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรจัตตปัจจโย ปัจจจัตตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อันติปัจจโย นันติปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย อนิจจวันตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันเต เตสังอุปสโมสุโข อนิจจวันตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันเต เตสังอุปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริสุจามริสเรตาเทวะ มะตะกะภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง การกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมตกะภัตตาหาร สาธุ ถวาย จับซอยกัน จับนำกัน จับพาเข้า จับพาเข้า รับเอาแน่ ข้าน้อย รับเอาแน่ ว่าจังได๋นี่ วันนี้ปล่อยเลยแล้ว สาธุ เอาอันนั้นไปเผานั่น บัดนี้ อันนั้นไปจุดนั่น จุดใส่พานเลย หยาดน้ำ บรรพชน เพื่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขออานิสงส์นี้จงเป็นตบะเดชะ ดลบันดาลให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล รับแล้วก็อนุโมทนาบุญให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คนมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเด้อ เผาหรือยัง ไปเผาทางใดล่ะ เผา เผามันเบิด
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้วแม่นบ่ ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา จันตุ สัพพะจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณา ตถะ ปุพเพ กะตะมะนุสสะระณา หิ รุณัง วา โสโก วา ยา วัญญัง ปะริเทวะนา นะ ตัง เปตานะมัตถายะ เอวะ ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตตานะ โส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารัง พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ชะยานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะ ตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต แล้ว
เอาล่ะพี่น้อง
มีความสุขสุขคน
แล้วการทำสังฆทานนี้ก็มีเท่านี้นะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ ซอยๆ กัน คือมื้อนี้เป็นคือมื้อทำบุญสังฆทานรวมญาติพี่น้อง รวมญาติตระกูลเอกสะพัง แต่ว่าซุมนี้ก็บ่ได้มาพี่น้อง บ่เป็นหยังนะครับผม
แจกมันหลาย
อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องคนลุ้มน้ำโขงด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับผม